การออกจากสิ่งเร้าไม่ใช่การหนี แต่คือการรักษาใจให้กลับมาเบา สงบ เนกขัมมะบารมี คือการยอมวาง สิ่งที่ทำให้ใจลุ่มหลง ว้าวุ่น ขุ่นหมอง แล้วกลับมามองทุกสิ่งด้วยจิตที่นิ่ง สว่างแทน
เนกขัมมะปารมีสัมปันโน เนกขัมมะอุปปารมีสัมปันโน เนกขัมมะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา